新节如意，新年发财，红包多多该。วันนี้เป็นวันตรุษจีน กงก็ไม่ได้ไปไหนหรอก กงก็จะพาหลานๆเที่ยวนะ
และนี่ก็คือสวนหลวงร9ขยาย อยู่ไหนละ
พรุ่งนี้ใครมา
ขยายแล้วทำไม อ๋อ
นี่ลาป่วย
ย่อลง สวนหลวงร9ดูทัศนียภาพอ๋อมี เรือเป็ดให้ถีบ ก็เข้าท่า ใกล้ๆ
ไหนล่ะลูก
นี่ก็คือสวนหลวงร9มีเรือให้พายด้วย ก็โอเคนะ อันนี้ก็คือต้น กระบองเพชรชนิดหนึ่ง ผมก็ขี้เกียจอ่านชื่อละดูเอา กระบองเพชร เยอะนะ เป็นป่ากระบองเพชรเลย อันนี้เป็นอะไรสักอย่าง เป็นโดมอะไร เดี๋ยวคงจะเข้าไปดู แต่ข้างหน้ามัน เป็นกระบองเพชร เดินเข้าไป
มาถือให้มาแม่ถือให้ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้
ต้นไม้ดิ ไม่เป็นไรค่ะ
ต้นอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็สวยดีไม่รู้ต้นอะไร โอ้กงคงเป็น มัคคุเทศก์ เกี่ยวกับพันไม้ไม่ได้เลย <laughs> ดูแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่ก็เยอะแยะอันนี้อะไร อะไร
ปงเม็กซิกัน
นะ อ่านเอาเอง <laughs>
อันนี้ทำไมชื่อมันยาวจังอ่ะ อากาเว่ไตแอง
ชื่อยาวๆไม่สนใจหรอก กระบองเพชร มีพันธุ์แปลกๆอันนี้อะไร
สอนนารายใบกว้าง
โอ้ ศรนารายณ์ใบกว้าง
อากาเว่ปากนกแก้วเขียวขอบเหลืองโอ้คือ
นี่อันนี้น่าสนใจ กระบองเพชรพันธุ์อะไร
เขากวางขาว
เขากวางขาวโอ้
ระวังหัวด้วย
ก็โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโดมเนี้ยไม่รู้มันมีอะไร และนี่ก็คือ สวน สมุนไพร เฉลิมพระเกียรติ ก็ ไม่รู้ว่ามันมีอะไร ผมก็จะเข้าไปดู โอ้ยเหนื่อย <laughs> โอ้มีต้นไม้ประหลาด
กระหล่ำหรือเปล่าไม่รู้
อะไรไม่รู้นี่ต้นอะไร
กระหล่ำ
ฮะ ดูดิเยอะเลย กระหล่ำเหรอ ดูดิ
โอเคครับ
เขาก็จัดสวน อันนี้น่าจะเป็น ดอกอัญชันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้า พริกใบด่าง
ฮะ
พริกใบด่าง
พริกใบด่าง
เอ้า
โอ้อันนี้พริกทั้งนั้นเลย
พืช พืช พืชด่างกำลังโอเคเนี่ย ขโมยไปสักต้นเอ้ยบาปแล้วกู
คนเขากำลังฮิต
เออพริกด่าง
อะไรด่างๆ
คุณเคยเห็นไหมครับพริกใบด่าง
<laughs> อันนี้พริกด่าง
นี่อยู่นี่
และไอ้เขียวๆนี่อะไรพริกอะไร
เป็นไงล่ะ ก็พริกเหมือนกันอันนี้ ธรรมดาอันนี้พิเศษ พริกใบด่าง
โอ้เยอะเลย
เก็บกินได้
ปลูกเป็นทางเลย
เก็บกินได้
นะ เก็บกินได้ไหมนี่เอาถุงมาใส่
ตำส้มตำ
<laughs>
เห็ดนาเห็ดนา พริกใบด่าง อาเทียน
นี่ก็อีก
อันนี้พืชดงอันนี้ฤาษีผสม
มัน โอ้
นี่ไง
สมุนไพรแก้อาเจียน
เนี่ยสรรพคุณ
<coughs> อ้าวอันนี้อีกชื่อหนึ่งฤาษีผสม
เออ
มันแปลว่าอะไร
อ๋ออันนี้เหงือกปลาหมอ
ล่ะ
ปะ เหงือกปลาหมอ โอ้มีเต็มเลย
สมุนไพรแก้อาเจียน สวยดี แต่มีชื่อว่าอะไร ฤาษีผสม
โดเดี๋ยว โดไม่รู้ล้ม
อันนี้อะไร โอ้ อันไหนเหงือกปลาหมอ
อันไหนใบแฉกๆมั้ง อันนี้โสมไทย
โอ้
อะไรใบแฉกๆอะไรเนี่ย
เรามา ดูใน สมุนไพร
ว่านหอมแดง
มันก็เลยไม่สวยอะไรเท่าไหร่ อันนี้โดไม่รู้ล้ม
กินแล้วบำรุงท่าน
อันนี้โสม อันนี้ก็โสม อันนี้ว่านหอมแดง
ว่านหอมแดง ผักไผ่ ผักแพรวอ่ะ เนี่ยกินกับลาบอร่อย
โอ้
ตีชวา
ถ่ายหญ้าหนวดแมวทำไมไม่เจอนี่ ซูมเข้าไปใกล้ แล้วก็ดูไกล นี่ หญ้าหนวดแมว อันนี้อะไรไม่รู้นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนนั้นก็คือ
บานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรย อันนี้ก็ไม่รู้อีก
อืม
คือถ้าไม่ติดป้ายเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้หรอก โอ เค ตรงนี้ก็เป็น อาคาร แสดงพันไม้ในร่ม เขา ปิด4 โมงนะ กงมานี่ก็5 โมงละ <laughs> ก็เลยเข้าไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เราถ่ายหน้าประตูรั้วนี่แหละ โอเค อันนี้ก็เป็นสวนอังกฤษ เขาว่างั้นนะ ก็โอเคนะ ก็สวยดี นี่สวนอังกฤษ เดี๋ยวเราจะไปดูภายใน ส่วนตรงนี้ก็เป็นมุม สวนญี่ปุ่น นะ ดูแล้วมันก็ <laughs> ไม่ค่อยเหมือนนะ ก็โอเค ก็พอได้ สวนญี่ปุ่น นะ โอเค อันนี้ก็ อีกมุมหนึ่ง ก็ไม่รู้เรียกว่าสวนอะไร แต่มันก็สวยดีอ่ะ เขาจัดสวย ย้อนแสงหน่อย อาศัยพุ่มไม้บัง ตรงนี้สวย เข้าท่า มุมนี้สวย ไหนดูผ่านประตูนี้เข้าไปมันจะเป็นอะไร อันนี้ภายในสวนจีนนะ โอ้ โอ้โห เป็นอีกมุมหนึ่งที่ สวยดี ตรงนู้นมีอะไร มีเก๋ง